ไปฉีด booster เข็ม3มาพี่น้องของโมเดอร์นา มื้อนี้อาการเป็นจั่งใดรู้สึกว่ายายสายเจ็บแขนหลายค่ะพี่น้องบ่ได้ทำงานเลยมื้อนี้ต้องพักผ่อนต้องเบิ่งอาการอีกมื้อสองมื้อ
สวัสดีจ้ายายสายมาฉีดยาวัคซีน <laughs> สามีหัวเราะว่าเมียรายงาน <laughs> อีหาแม่กินล้างซะสิพี่สุเนี่ยมาหาหมอบ้านพี่น้อง ยายสายหัวเราะ ฉีดแล้วแล้วยายสายย่านพี่น้องมา ตั้งแต่ยายสายทำงานเนาะมีลูกค้าสองคนในแล้วแล้วก็พัก ยายสายก็พัก <laughs> เล่นสามีพามายายสายก็ย่านเนาะยายสายบอกว่าพาฉันไปนั่นย่าน <laughs> ย่านหมอเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่มาหาหมอประจำตัวเพราะย้ายหมอประจำตัวใหม่พี่น้อง แต่ว่าเราก็ตลก Der ist so lustig นะ ยายสายบอกว่าสาอันหมอก็ <laughs> ตลก <laughs> แล้วน่าจะเป็นดาวตลกมากกว่าที่เราจะมาเป็นหมอยายสายมีใบเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องนี่เด้อ